Nahida Archon ธาตุไม้สุดยอดตัวแปะไม้ที่ดีเป็นอันดับต้นๆของเกม Genshin มาพร้อมกับ skill ที่สามารถแชร์ชำนาญธาตุได้ปั้นง่ายเล่นง่าย และสามารถเปลี่ยนให้ทีมมะเฟืองธรรมดาธรรมดา กลายเป็นยอดเครื่องจักรสังหารได้ Nahida นะครับค่า status ที่เติบโตก็จะเป็นทางด้านของตัวชำนาญธาตุนั่นเองเนาะส่วน status ต่างๆ ก็สามารถดูได้ตามรูปเลยนั่นเองครับส่วนเรื่องของการโจมตีปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษครับก็เป็นการโจมตีปกติทั่วๆไปนั่นเองเนาะตามรูปได้เลยนั่นเองครับส่วนเรื่องของชาร์จตีก็จะเป็นการง้าง damage ไม้เป็นวงกว้างนั่นเองเนาะพร้อมใช้พลังกายแลกนั่นเอง skill E กดแบบปกติจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆเป็น damage ไม้นั่นเองครับส่วนกดค้างสามารถเลือกได้สูงสุด แปด ตัวนั่นเองเนาะแล้วก็ทำ damage ไม้เหมือนกันนั่นเองครับและเมื่อเราใช้ skill นี้เสร็จแล้วศัตรูที่โดน skill นี้จะเกิดโซ่ไว้นั่นเองครับ
ปฏิกิริยาโซ่ตรงนี้นะครับ จะสามารถ chain damage ได้เมื่อธาตุไม้ของเราไปผสมกับปฏิกิริยาทางไม้ต่างๆนั่นเองเนาะซึ่งจะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ สองจุดห้า วิ
และ ultimate ของ Nahida ครับเมื่อเรากดใช้จะทำการกางซุ้มไก่ออกมาอันหนึ่งนั่นเองครับโดยที่ซุ้มไก่นั้นจะมอบ buff ให้กับทางด้านของ Nahida ตามรูปนั่นเองเลยนะครับนะซึ่งทางนี้ก็จะขึ้นอยู่กับทางด้านของตัวธาตุที่อยู่ในทีมของเรานั่นเองครับโดยที่น้ำจะทำให้ซุ้มไก่อยู่นานเพิ่มขึ้นนั่นเองครับส่วนไฟฟ้าก็จะทำให้ Trick Karma เนี่ยเกิดได้ถี่ขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ไฟเนี่ยก็จะทำให้ไอตัว Trick Karma หรือโซ่เนี่ยมัน damage แรงขึ้นนั่นเอง passive อันแรกครับนะจะทำการมอบชำนาญธาตุให้กับคนที่อยู่ใต้โดมซุ้มไก่นั่นเองครับโดยที่จะมอบให้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีค่าชำนาญธาตุเยอะที่สุดในทีมนั่นเองครับ
และทุกๆหน่วยของความชำนาญธาตุที่เกินจาก สองร้อย ของ Nahida เนี่ยจะทำให้ตัว Trick Karma หรือปฏิกิริยาโซ่เนี่ยสามารถติด cri ได้แล้วก็ความเสียหายแรงขึ้นนั่นเองครับนะ
หลักๆก็ใช้ได้หลายอันเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Sacrificial นั่นเองเนาะอันนี้มันรี skill ให้ด้วยนั่นเองถือว่าเป็นอาวุธที่ดีมากเลยนั่นเองครับอีกอันหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันก็คือ Wandering Evening Star นั่นเองเนาะแต่นี้จะหายากหน่อยนั่นเองเนาะก็จะเป็น buff เหมือนอ่า buff ค่าพลังโจมตีให้เพิ่มอีกนั่นเองเนาะนี่ก็พอใช้ได้อยู่นั่นเองครับนะ อันต่อมาเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะมีกันก็คือ Favo Codex อันนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าวน ulti ไม่เคยทันเลยเอา Favo Codex ยัดเข้าไปได้นั่นเองเนาะแถมได้ช่วย gen พลังงานให้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่ผมพอเชียร์นะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นั่นเองเนาะอ่าอันนี้เออแมปมาแมนะแมปมาแมก็ใช้งานได้นั่นเองเนาะก็ทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยได้โบนัสธาตุขึ้นแล้วก็เออแจกชำนาญธาตุส่วนอันล่าสุดเผื่อใครไม่ทันเนาะก็สามารถใส่อันนี้ได้นั่นเองเนาะอ่าอันล่าสุดกิจกรรมล่าสุดอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เนาะคือถ้าเราขัดเกลาจนเต็มอะครับเออเราจะได้ชำนาญธาตุมาฟรีๆสองร้อยหน่วยเลยนั่นเองเนาะถือว่าให้มาเยอะมากแถมมีฟื้นฟูพลังงานเป็นออฟรองด้วยนั่นเองครับ
เรื่องของกลุ่มดาวนั่นเองเนาะกลุ่มดาวอันแรกเนี่ยก็คือจะทำให้ไอตัว ultimate เวลามันนับทางด้านของตัวท่าต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่งนั่นเองเนาะกลุ่มดาวที่สองของ Nahida อันนี้สำคัญมากเลยนั่นเองเนาะจะทำให้ศัตรูที่อยู่ภายใต้ทางด้านของ skill E จะได้รับผลกระทบดังนี้นั่นเองเนาะก็คือปฏิกิริยามะเฟืองก็จะสามารถติดคีได้นะครับทุกคนโดยที่จะมีอัตราคริอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความแรงคริอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะและที่สำคัญก็คือหลังจากได้รับปฏิกิริยาปลุกเร้าปีใหม่แพร่ขยายเนี่ยจะทำให้พลังป้องกันลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะเป็นกลุ่มดาวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนั่นเองครับส่วนกลุ่มดาวที่สี่เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแต่จะทำให้ทางด้านของตัว เวลาโดน skill E เนี่ยยิ่งโดนหลายตัวชำนาญธาตุ Nahida ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับดาวที่หกอันเนี้ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยที่โดนพวกสภาวะของ skill E ไปเนี่ยจะ ทำให้ Nahida โจมตีออกมาเป็น damage ไม้นั่นเองเนาะก็จะพูดง่ายๆดีแบบเคลือบธาตุไม้แบบพิเศษนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มันแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับ artifact ที่แนะนำนั่นเองเนาะผมก็จะแนะนำอยู่หลักๆสองส่วนนั่นเองเนาะอันแรกก็จะเป็นพวกตระกูลของ Deepwood Memory นั่นเองเนาะเซตนี้เลยนั่นเองครับนะอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถลดต้านทานธาตุไม้ได้นั่นเองเนาะอันนี้เหมาะสำหรับ Nahida ในกรณีที่เป็นไม้ตัวเดียวนั่นเองเนาะแต่อีกเซตหนึ่งอันนี้เหมาะสำหรับ Nahida ในทีมที่คุณเล่นสองไม้เป็นต้นไปนั่นเองเนาะแล้วให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยใส่ตัวทางด้านของ Deepwood ไปแทนนั่นเองเนาะก็สามารถใส่เป็น Gilded Dream ได้นั่นเองครับนะค่าออฟลองไปเป็นทางด้านของชำนาญธาตุแล้วก็ฟื้นฟูนิดหน่อยนั่นเองเนาะและคุณอาจจะสามารถไปติดทางด้านของตัวพลังโจมตีหรือว่าอัตราคีความแรงคีตามลำดับนั่นเองเนาะส่วนอันนี้ก็เช่นกันนั่นเองเนาะเน้นฟื้นเน้นฟื้นฟูกับทางด้านของตัวชำนาญธาตุไว้ก่อนนั่นเองครับนะส่วนอันนี้ผมจะเชียร์ให้ใส่เป็นชำนาญธาตุนั่นเองเนาะอันนี้ก็ใส่เป็นชำนาญธาตุแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะใส่เป็นอัตราคีหรือจะชำนาญธาตุก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนั่นเองเนาะค่า stat แนะนำที่ผมแนะนำนะครับสำหรับตัวฟื้นฟูพลังงานผมจะเชียร์ให้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองเนาะก็ตามแต่ทีมนั่นเองเนาะส่วนชำนาญธาตุให้อยู่ที่ตั้งแต่ประมาณแปดร้อยจนถึง หนึ่งพัน เป็นต้นไปนั่นเองครับ และมาดูกันที่ทีมแนะนำนั่นเองเนาะทีมที่ผมแนะนำทีมแรกก็จะเป็นทีมมะเฟืองทั่วไปเลยนั่นเองเนาะก็จะใส่ตัวแปะไฟฟ้ามาแล้วก็ตัวน้ำหนึ่งตัวนั่นเองเนาะแล้วก็ตัว Nahida อีกตัวหนึ่งนั่นเองเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวฟรีเลยนั่นเองเนาะจะใส่เป็นตัวไม้เพิ่มเพื่อเพื่อทำปฏิกิริยาหรือว่าจะใส่เป็นตัวน้ำเพิ่มมาอีกตัวเพื่อทำให้มะเฟือง drop รัวๆก็ได้นั่นเองครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งคุณสามารถเอาทางด้านของตัว ดี พี เอส ไม้มาใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวตินาริหรือว่าจะเป็นทางด้านของตัว พี่แต้มเอามาใส่ได้นั่นเองเนาะหรือถ้าเกิดคุณจะเล่นเป็นทีมแอคเวทคุณสามารถถอดทางด้านของตัวไฟฟ้าตัวหนึ่งออกแล้วใส่เป็นตัว ดี พี เอส ไฟฟ้าตัวนั้นเข้ามาแทนได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคุณสามารถไปใส่เป็นตัว buff อื่นๆได้นั่นเองครับนะหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันเลยก็คือทีมของ คินิชนั่นเองเนาะใส่เป็นคินิชมาแล้วก็ใส่เป็นตัวแปะไฟตัวหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วก็อาจจะใส่เป็นตัว buff อย่างเบนเน็ตเข้ามาอันนี้ก็สามารถเป็นทีมคินิชให้ได้นั่นเองเนาะทีมนิโรบูมนิโรบูมก็อาจจะใส่เป็นทางด้านของตัว ฟูริน่ามาแล้วก็ใส่เป็นตัวนิโรมาอีกตัวหนึ่งอ่าแล้วก็อาจจะใส่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเหมือนพวกตัวคิวอะไรแบบนี้มาก็ได้นั่นเองเนาะหรือจะใส่เป็นตัวหลามามาก็ได้นั่นเองครับนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัว อ่ นิโรบูมนั่นเองครับนะและขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนจบของคลิปนี้นั่นเองเนาะถ้าหากอยากเป็นกำลังใจก็ทำได้ง่ายๆเพียงแค่การกดไลค์กด subscribe ไว้นั่นเองเนาะให้ไกด์ตัวละครไหนอีกพิมพ์ทิ้งในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ